ดีครับสวัสดีครับเอาขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ว่าแปลกไอ้มือนี่
เอ้าเขาเจ้าว่าผู้ใดเสียงน้อยของน้อยเนาะ
เออ เออ
ผู้ใดเสียงใหญ่ก็ของใหญ่เนาะก็หวัดดีค่ะ
เออ <laughs> แสดงว่ามีสินใหญ่แจ็คพอตมาให้
โอ้ย โอ
มีแจ็ค้พอตมาให้
เอฟ ซี เออ เลขผู้ใดค่ะมือนี่
เลขปู่จันทร์จ้ะ
เลขปู่จันทร์
แม่
ห้ามเสียงน้อยนะ
เอ้าเพิ่นบ่มาหันบ่มือนี่
มื้อนี้บ่มาให้เจ๊นงมาปล่อยแทนจ้ะมาเว้าแทน
เลยมาเว้าแทน เจนงอยู่ในเหตุการณ์ว่าซั่นเถาะ
แม่นเพิ่นคักเติบอยู่เด้ว่า
ปาดญา
เออ เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่นี่แหละ
ญาพงไพ่บ่
หยาพงพายบ่จ้ะ อั่น เฮ็ดน้ำมนต์
บ่เอาหยังเฮ็ดงวดนี้
แต่ว่าอั่นย่าพงไพรนี่เลาบ่ทันเปิดเผยให้ฟังแหม
อื
จ้า ก็เลยบ่ได้
ม เพิ่นบ่
กล้าเว้าหั้นนะ
เออจ้าจ้า
ขันน้ำมนต์
<laughs> เสียงไงแมวสั่นผู้เสีย
ขันน้ำมนต์นั่นออกใหม่สามค่ำนั่นแหม ขันน้ำมนต์เดือนสามออกใหม่สามค่ำเป็นมื้อที่เพิ่นนั่นไหว้ครูแหมจ้ะ
อืม โอ
อืม้
ก็เลยให้เลาเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้
โอ้พิธีไหว้ครู
สิไหว้ทุกทุกวันพระบ่จ้า
แม่นจ้ะ บ่จ้ะ อั่น อั่นไหว้ครูนี่ไหว้ครูบุญ อั่น ไหว้ครูเดือนสามนั่นแหม
อืมเป็นค่ายเพิ่น
แม่นจ้ะ
ปีหนึงมีเที่ยหนึงบ่
แม่นจ้ะ สิมีขันธร้ณี
โอ
ขันเลียคำหงส์อิหยังของเพิ่นนั่นนะ
อืมเป็นครู่เพิ่น
เป็นพิธีไหว้ครูบาอาจารย์
ค่ะ
คือสายจุติโลแหมค่ะ ปู่จันทร์
บัดนี้ ถ้าเกิดว่าวันพระธรรมดานี่เด้ไหว้ไหว้ธรรมดาบ่
ไหว้ธรรมดาขันบักเบงขันห้าแปดเก้าธรรมดาจ้ะ
อืม เอฟ ซี ไหว้นำได้บ่
ไหว้ได้จ้ะคันอยากไหว้
ผู้ใดจะเปิดโชคเปิดดวง
จ้า
ปากขันมักเบนไหว้นำเนาะ
ค่ะ
ทุกทุกวันพระนี่ต่างหาก
ทุกวันพระ
อืมเพิ่นก็เลยได้เลิกดี
แม่นจ้ะ ได้ฤกษ์ดี
เฮ็ดขันน้ำมนต์
แม่น เพราะว่า อั่น นงน่ะ คือจั่งเพิ่นมาสืมนี่แหม
อืม
ปกติแล้วนงน่ะบ่ บ่ บ่ได้ บ่ค่อยได้เย็บขันบักเบงขันห้าแปดเก้าขึ้นเดะ
อืม
คือจั่งเพิ่นมาสืบว่า เอ้า คันมึงบ่มี อั่น อีหล่าบ่มีเงินบ่มีทองแหม มันอึดมันอยากก็คือบ่เฮ็ดขันขึ้นเพิ่นว่า
อืม
ให้แต่ผู้อื่นเฮ็ดขันมาขึ้นเจ้าของคือบ่เฮ็ดขึ้นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้เจ้าของอยู่กับหมองบ่เฮ็ด
จ้า ส่วนมากนงสิเฮ็ดตั้งแต่เอาใส่จานแล้วก็ขึ้นไหว้โลดนะ
ค่ะ
บ่ได้เย็บใบตอง บัดนี้เพิ่น
อ๋อ
ก็เลยว่าให้เฮ็ดใบตองเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ เจ๊นงก็เลยลงมือเฮ็ดเองงวดนี้
แม่นค่ะ ลงมือเฮ็ดเอง
เป็นจั่งใดความรู้สึกสิถูกบ่
ความรู้สึกสิถูกอยู่เดะจ้ะ แต่เลขลาวก็ยังถูกเนาะ
โอ้
แต่ว่าถูกนั่นเจ๊นงน่ะบ่ได้ซื้อเดะ เอฟ ซี เพิ่นซื้อ
อืม อืม
เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นซื้อบัดนี้เพิ่นได้เพิ่นก็เลยให้ ให้ค่านี่นะค่ากาแฟค่าไหว้ปู่จั่งซี้น่ะแหมจ้ะ
ค่ากาแฟค่า
ค่าผลไม้ไหว้ปู่จั่งซี้นะ
อืม
ได้ ได้นำตำลาวเดะ
อืม
จ้ะบัดนี้
คือรอบนี้จะเป็นเลข
เฮ็ดตำไทยจ้ะเฮ็ดเลขใหญ่
ของไทยของปู่จันทร์
แม่นจ้ะ ของปู่จันทน์
ค่ะบัดนี้เจ๊นงมีบ่บัดนี้
เลขของเจ๊นงเองนั่นบ่
เออ
ได้ ได้นำแม่ตะเคียนมา คันของเจ๊นงน่ะ
อืม ค่ะ
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสามไปเฮ็ดจั่งใดเอาจุดธูปบ่
เอ้าแม่ตะเคียนนั่น เพิ่นมาเข้าฝันใส่ชุดไทยสีชมพู
อืม
เพิ่นมาเข้าฝันมาหา ที่แรกนงก็บ่รู้ว่าเป็นไผ ปู่จันทน์เลยว่าบ่แม่นแม่ย่าตะเคียนบ่ นงบ่เคยเข้าไปจักเที่ยไปขอเลขในวัดน่ะ
อืม
ปู่จันทน์เลยพาไปเพราะนงย้าน เพราะว่าประวัติเพิ่นน่ะบ่โดนเดะ ว่างหั้นเพิ่นจ้างหนังมาเนาะ
อืมอืม
จ้างหนังมาคืนหนึ่ง บัดนี้ อั่น เขาเจ้าก็ไปเบิ่งหนังธรรมดานี่ล่ะ อยู่ซื่อซื่อนั่น
อืม
คนชักตกเก้าอี้แหม ตกโต๊ะ แล้ว อั่นเขาเจ้าก็เลยว่า
อืม
เอ้า เป็นอิหยังเป็นอิหยัง
ผีสุกตกโต๊ะ
ผีสิงหั้นแหล้ว ผีแม่ตะเคียน
อืม
เพิ่นเอาตะเคียนนั่นไปขุดเอามาใหม่ใหม่เลย มาเอาไว้วัดน่ะ
อืม
บัดนี้ผี อั่น ซุก บ่ผีสิงเพิ่นแล้วบัดนี้ แม่ตะเคียนเข้าเพิ่นว่าซั้นเถาะ
อืม
ทีนี้ อั่น เพิ่นก็เลยพากันถามว่าเจ้าเป็นหยัง ก็เลยว่าสูต้องมาขอขมากูอิหยังของเพิ่นนั่นแหม
อืม
แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็ไป อันนี้นะไปขอขมา ก็ไปเอิ้นปู่
อืม
อั่น เอิ้นพระอยู่วัดน่ะ มาสิดน้ำมนต์ให้แม่ตะเคียนออกจากร่างก่อนจั่งสิไปขอขมา
อืมอืม
อันนี้คือเขาเล่าให้ฟัง
จ้า
เขาถูกจนได้จ้างหนังเลย
ถูกจนจ้างหนัง
โอ้แถวบ้านเจ๊นงเหรอครับ
แม่น วัดนั่นล่ะ
อ่ะต่อ อ๋อ
วัดหนองลีหู
โอ้ใกล้ๆบ้านเจ๊นงเลยนะ
อืม
แม่นจ้ะ
อืม
เอาเอาเล่าให้ฟังต่อหน่อยครับเป็นไงต่อ
นั่นล่ะ เขา บัดนี้ อั่น บัดนี้เขาก็เลยขอขมาแล้วเขาเลยไปลูบเลขนั่นนะ
เออเออ
ได้เลขมาห้าหนึ่งสาม เขาได้มาน่ะ
งวดนี้บ่
งวดนี้
แม่น ได้มาห้าหนึ่งสามแล้วบัดทีนี้นงไปจุดธูป ตอนนงฝันเห็นแม่ตะเคียนนงเลยไปจุดธูปแม่นบ่ นงได้สามหนึ่งสาม
อืม อืม
สิบสามคือกันแหม
คนที่ถูกผีถีบลงโต๊ะนี่ได้ตัวใดก่อน
อืม
ห้าหนึ่งสาม
ผี
ในวัด
ในวัด
ผีถีบเลยเหรอ
ผีถีบ
ผีไว้ที่ผีเข้าแหม
อ๋อ
แม่ตะเคียนเพิ่นเข้า
ผีเข้าสิง
แต่ว่าตกโต๊ะ
เข้าสิงตกโต๊ะว่าตึ้งลงเลยนะหงายทวนเลยน่ะแหม
โอ้อื ม
โอ
อืม้
ไปนั่งเบิ่งหนังธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าหงายทวนเลยแหม
เออ
เออเออ
บัดนี้อั่น
บัดนี้
หลวงพ่ออยู่วัดเลยมาสิดน้ำมนต์ให้
อืม
จั่งออก
บัดนี้ปู่จันทร์เด้
ปู่จันทน์
ปู่จันทร์ได้บ่
ได้มาเลขขันน้ำมนต์ปู่จันทน์
เออ
ได้มาเฮ็ดเป็นโตงามงามงามคักงามแน่พู้น
อืม
โอ้
อืม
คือเสียงไงกว่า
ยัง
เอ้า
หมู่บัดนี้
ยังไงก็ต้องใหญ่ให้ได้ใช่ไหมนี่
งามอีหลี ใหญ่ให้ได้เลย
น้อยๆนี่คือไม่ยอมละ
<laughs> บ่ยอม เงาคักอีหลีเด้อจ้ะ
เออ
เป็นโตเลยแหม
เออ ได้ตัวใดบัด
เลาเฮ็ดบัดนี้ขันมันน้อยเนาะ ขันน่ะ มันน้อย ที่แรกน่ะเฮ็ดได้เลขสอง
อืม
ที่แรกเลาว่าสิเฮ็ดให้มันครบทั้งสามตัว มันเฮ็ดครบบ่ได้
เออ
อ่า
ไม่เอาที่ละตัว
เลาแล้วทีละตัวเลยจกออกมาทีละตัว จกออกจากขันน่ะ ที่แรกน่ะเป็นเลขสอง
อืม
ตัวที่สองเป็นเลขสาม ตัวที่สามเป็นเลขหนึ่งไทยแหม หนึ่งไทยน่ะมันตีได้เป็นทั้งเก้า
อืม
เอามันก็ยังตรงกันสามหนึ่ง
เก้าก็ได้นะ
อืม
จ้ะ เป็นเก้าก็ได้ สองสามหนึ่ง สองสามเก้า สองสามหก เลาให้มาเท่านี้เลยปู่จันทร์น่ะ
อืม
ตัวใดก่อนแน่
สองสามเก้าสองสามหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามเก้า สองสามหกจ้ะของเรามีเท่านี้
โอ้มันกลับหัว สองตัวมักตัวใดบัดนี้ปู่จันทร์แล้วมัก
ปู่จันทร์บ่บอกเลยจ้ะ ให้แต่สามตัวนี้ล่ะ
อื
ไปตัดเอา
ม
เลาว่าให้ เอฟ ซี ตัดเอาโลดเลขมันบ่หลายดอกว่าซั้น
อืมอืม
มันก็มีหนึ่งสามสองสามสามหกมีแค่นั้นนะ
สองสามสองหนึ่ง
จ้ะ
อืม
สามหกสามเก้า
สามหนึ่ง
สามหกสามเก้าตัวนี้ได้อนี่
สามหนึ่ง
สามหนึ่งตัวนี้
จ้ะ
ห้าหนึ่ง
ได้อนี่บ่อันนี้บ่แม่นอันนี้ของ
แม่ตะเคียน
อื
แม่ตะเคียนของปู่จันทร์สิมีเท่านี้
ม เอา แล้วแม่ตะเคียนเข้าบ่อยไหมเจ๊นง
แม่ตะเคียนน่ะเพิ่งได้ เพิ่งได้ยินงวดแรก
ตามประวัติเนี่ยนะ
งวดแรกเขาเจ้าก็ได้หลายเลยแหมแล้วเขาก็จ้างหนังเลยแหม
เอาเขาถูกเท่าไหร่ งวดงวดงวดเมื่อกี้เข้าตัวไหน
ว่าสิบ่แสนอัปพู้นบ่เขาจั่งได้จ้างหนัง
อื
เออคือในจ้างหนึ่ง
ม
จ้ะ แต่ว่าคืนเดียวเดะ
จ้างแค่คืนเดียว
คืนเดียว
โอ้ขึ้นเดียวก็บ่ซื้อ
อยู่อั่น อยู่วัดบ้านมืดค่อยสิบหกคืน
โอ้
จ้ะ แต่ว่าอยู่วัดนี้น่ะคืนเดียว
เขาถูกสองตัวหรือสามตัวที่ฟังฟังมา
ถูก ฮ้วย สิบ่สามตัวบ่จั่งได้หลาย
เนาะเขาถึงได้จ้างหนังเนาะแต่ว่าแต่รู้ว่าเป็นแสน
แสนจ้ะแสนขึ้น แม่น
น่าจะสามตัวเนาะ
เพิ่นก็สิบนไว้ บนว่าสิจ้างหนัง
แต่ตัวเลขก็คือสามอะไรนะสามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม อันที่นงเอาที่นงได้เดะ
สามหนึ่งสาม
แต่ว่าของเพิ่นได้ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
แม่นจ้ะ ตัวนี้ล่ะ
ก็ลองพิจารณาดูเนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้จะเป็นรวมของปู่จันทร์แล้วก็ของ
ของเจ๊นง
อ่าเจ๊นงแล้วก็ของอะไรนะร่างทรงใช่ไหม
บ่ เป็นไทบ้านเรานี่เดะ
โอ้
เพิ่นเป็นชาวบ้านไปพากันไปเบิ่งหนังนี่แหม
บ่เคยเข้าทรงจักเที่ย
แล้วแม่ตะเคียนตำ
แม่ตะเคียนแล่น แม่ตะเคียนแล่นตำว่าซั้น แม่ตะเคียนตำเพิ่นซมเข้าสิงเพิ่นนั่นนะ
เออเออ เออ
เพิ่นเลยตกโต๊ะบึบโลด โงยบึ้มโลดแหม
บอกเลขเลย
อืม
บ่ บ่ บัดนี้ อั่น เพิ่นก็ถามว่าเป็นอิหยังสิเอาอิหยังจั่งซี้นะ
อืมอืมอืม
อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า แม่ตะเคียนน่ะก็เลยว่า สูต้องมาขอขมากูว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
บอก
เว้าส่ำนี้
เออ
แล้วบัดนี้ อั่น เพิ่นก็เลยพากันไปนิมนต์พระไปเอิ้นพระลงมาจากกุฏิ
อืม
ว่ามาเบิ่ง อั่น โยมนี่แหน่เพิ่นเป็นอิหยังอะนะ มารดน้ำมนต์แหน่นั่นนะ
อื มเอาขอดูหน่อยครับ
จ้ะ พอเพิ่นนั่นออกแล้ว ก็เลยไป เพิ่นเลยไปลูบต้นแม่ตะเคียนน่ะ เพิ่นเห็นห้าหนึ่งสาม
โอ
อืม
เพิ่นว่า
้คนคนนี้นะฮะ
จ้ะ
เอาไม่แน่เด้อ เอฟ ซี เนาะดู
ก็คือมาตรงกับปู่จันทร์อยู่
แต่ว่าสามหนึ่งสามหนึ่งนี่ตรงกันทั้งสามสำนัก
ครับ
จ้า
สามหนึ่ง
เอาแคปไว้นะครับเอฟ
หนึ่งสามสามหนึ่ง
ซีครับผม
อืม
เลขก็บ่งามดอกเนาะ แต่ว่าคือสิเป็นตา
ก็บ่แน่มันออกแต่ตัวบ่งามเด้ซุ
เออ
จ้า
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
มื้อนี้
จ้า
อ้าวขอบคุณเจ๊นง